โอ้โห แจ๋วเลยด่านนี้ครับ สำหรับตัวนี้นะ ด่านมันแคบไงทุกคน ด่านไม่กว้างมาก โอเคครับ วิ่งหาคนก่อนเลย อ่าเหมือนจะเจอครับ เรียบร้อย ไล่ไปแล้วครับคนแรก ยังไงดี พับไม้ไม่พับด้วยครับ เออแม่คนนี้วิ่งเร็วจังเลยอะ วิ่งดิ นี่ไงเราค่อยๆปีนเหรอ โอเคครับ น่าจะพับไม้เซฟนะคนนี้ พับไม้ไม่พับด้วยครับ เอาเรื่อง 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 เอาเรื่องคนนี้ หูย มองไม่เห็นเลยเนี่ย นี่ถ้ามันย่ออยู่ตรงนี้มองไม่เห็นจริงนะเนี่ย โอ้ เครื่องแรกเสร็จแล้วครับ อย่างไว โอเค เสาขาวมันกวกไปหน่อยตอนนี้ ไปเกิดอยู่ในนี้เนี่ย ไปเกิดในนี้ทำไม เอ้า เดินเจอพอดี เอาตัวนี้แล้วกันครับ รู้ใช่ไหมเนี่ย ห้องนี้มันตันเนี่ย ขึ้นมาทำไมอะลูก หืม เอา โดดลงไปแล้วครับ เอ้า เดินติด โอเคครับ อ้าว ตัวเดิมกลายเป็นมาเจอตัวนี้เฉย มีใครอยู่หรือเปล่า ไม่มี ได้แขวนเสาขาวไหมตอนนี้ ได้อยู่ครับ ขอใช้หน่อย ไม่ได้ใช้เลย เอ้า โอ้อยู่เครื่องนู้นเลยครับ ปั่นเครื่องนี้กันครับ โอ้ย เอาติดติด ติดก็โดนก่อนหนึ่งที โอเคครับ อ้าว กดไม่ได้ คืออะไร มันน่าจะที่แคบไปครับ เรียบร้อย เมื่อกี้มันน่าจะแคบไปทุกคน กดไม่ได้ เสียดาย เอ้า ปั่นอยู่ตรงตีนแล้วครับ อืม ระเบิดไปเลย เครื่องตรงตีนด้วยครับ อ๋อ ยังอยู่นะเนี่ย หรือเปล่า แล้วมันคือเสียง เสียงตัวข้างบนมันเจ็บครับ อ่า อยู่ในห้องนี้ครับ อยู่ในห้องนี้ ยังไงดี ยังไงดี หืม ยังไงดีเรา อ้าว ยังไงดี ตามต่อครับ เอ๊ะ ตัวนี้มันมีรอยเลือดไหมเนี่ย มีดิ เจอ วิ่งตามก่อนครับ จริงเราควรวิ่งดัก แต่ว่ามันน่าจะไกลไป รอตามเก็บผลงานครับ ใกล้ถึง ใกล้ถึง เรียบร้อย อ๋อ มีคนอยู่ข้างหน้าด้วยนะ นี่คืออะไร รอช่วยหรืออะไร อ้าว รอช่วยหรืออะไร ปีนหน้าต่างนะครับ เราตามมา เฮ้ย มันมีคนดึง ไม่น่าโลภเลยเรา ไม่งั้นเราได้ตัวนี้ไปด้วยละ เราดันไปหลายใจอ่ะ ซ้ายหรือขวา เหมือนจะซ้ายครับ โอเค เราตาม ดัก โดนอยู่ครับ เอ้า ไม่โดนเฉย อันนี้เหมือนเดินติดครับ เจ็บสาม อ้าว เดินเจอคนนี้อีก เอาหมดเลยดีไหม เจอไหม เจอครับ ลุย เข้าห้องครับ โอเค ได้ไหม ตัวนี้ปั่นแรงนะเนี่ย โห คนนี้เราแขวนเสาขาวไปยังนะ แขวนแล้วครับ โอ้ เครื่องนี้ โอเค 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 เราซ้ำคนนี้เลยดีกว่าทุกคน เราต้องเอาคนหนึ่งก่อน โอ้โห ปีนเลยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่งแผล มัวแต่ล้อหลอกดีนัก อืม โอ้ยเดินติด เดินติด เดินติด โอ้ย น่าจะไม่รอดแล้วครับ น่าจะเสร็จสมุดเรา เอา สมุดเราถอดใจ โอเคครับ จะติดกี่เครื่องเนี่ย โอเค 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 ไปแล้วครับหนึ่งคน จะมีคนปั่นเครื่องนี้ครับ อ้าว นี่ไง เจอแล้ว ไม่ทันนะ เปิดแผลแรกก่อนครับ เรียบร้อย โอเค คนนี้ก็ อ้าว คนนี้แขวนเสาขาวไปแล้วนี่หว่า แสดงว่าอีกสองคนคือที่ยังไม่ได้แขวนเหรอ จำไม่ได้แฮะ น่าจะเป็นเครื่องไก่นู้นครับ หรือไม่ก็เครื่องข้างบน เครื่องนี้ครับ เครื่องนี้ อ้าว ดึงหลังซะเลย แกฝืนไง แกแข็งเครื่อง โอ้ ไม่มีเสาขาวใกล้ๆเลยครับ ไม่เป็นไร แขวนคนนี้ละ เครื่องนู้นครับ เครื่องนู้นล็อก โอเค แต่เขาน่าจะอ้อมนะ หรือไม่ก็ขึ้นข้างบนเหรอ ขึ้นข้างบนครับ เขาต้องมาช่วยสิ เขาอยู่ข้างบนน่ะ ผมไม่รู้ว่าตรงไหน เข้าเดินเจอพอดีครับ โอเคครับ ตัวสุดท้าย ของตานี้ หวังว่าน่าจะไม่มีลุกเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวนี้วิ่งไวจัง เรียบร้อย แทงหลังไหม ไม่เสี่ยงดีกว่าทุกคน เดี๋ยวมันแทงหลังเรา เราไปแขวนตัวนี้เลยแล้วกัน เรียบร้อย ตัวนี้ก็ไม่เคยแขวนเลยครับ มา สมุนของข้า จิ้มหนึ่ง จีหนึ่ง จีคอหอยซะเลย หวดอีกหนึ่ง เอาละ ตาฉัน เสียบเลย เอาเผ็ดมากเผ็ดน้อย ไม้นี้ย่างอ่ะ โอเคครับ เก็บได้สี่ตานี้ จีจีครับผม